สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพาพารวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่ที่บ้านของป้ารำนะคะท่านผู้ชม ป๊าดอันนี้บ่อันนี้บ่หนึ่งศูนย์ศูนย์นั่นเลข <laughs> โอ้หวดศูนย์ศูนย์พี่น้องนะคะ และนี่ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดงานนะคะ ให้ ลูกสาวป้ารำนะคะเพิ่นก็ถือเลขคือกันเด้อเจ้าของร้านนะคะ ตอนนี้คือล่อน้องข้าวทิพย์พี่น้องแอดก็เลยถ่ายบรรยากาศอยู่หน้าร้านของป้ารำให้เบิ่งเนาะ โอ้สร้างคือเฮ็ดงามแท้ สร้างบ้านเฮาฝีมืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทาสี สวยงาม ข้างนอกข้างนอกก็ทาสีบ่จ้า ข้างนอกก็ทาข้างในก็ทา สีสวยๆ นะบรรยากาศเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องข้าวทิพย์สักครู่นะคะท่านผู้ชม โอ้อันประตูก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะก็เฮ็ดดีแท้บ่ เนาะเฮ็ดดีดีไหมโตเฮ็ดแบบนี้บรรยากาศมีตะไคร่ตะหยังอะแหม มาอยู่ที่เอ่อร้านของป้ารำนะคะ เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆขายหมดแล้วอะไรก็ขายหมดแล้ว เหลือนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะ ปิ้งไก่ก็ นะคะ ตอนนี้รอน้องข้าวทิพย์พี่น้องน้องข้าวทิพย์เพิ่นก็ถ้าเพิ่นมาก็จะมาจากทางนี่แหละ เพิ่นไปธุระอยู่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของลูกกรอกแมวนะคะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ น้องข้าว ทิพย์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ให้รอสักครู่นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของลูกกอกแมวนะคะท่านผู้ชมแล้วมื้อใดจ้าง แล้วมื้ออื่นบ่
ว่า จังสั่นล่ะ
อ๋อมื้ออื่นเรียบร้อยอยู่ดอกเนาะ คือเฮ็ดงามแท้สร้าง สร้างเฮ็ดห้องเรียบร้อยพี่น้อง ทำสวยเสร็จสรรพสุดทางขายของละบัดนี้ร้านเพิ่น แต่ก่อนเพิ่นใส่พยางปิดพี่น้อง เศรษฐกิจคุมื้อนี้มันก็ เอ่อ สังคมคุมื้อนี้มันก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนเนาะสร้างเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดนะคะ <laughs> เบิ่งสร้างเพิ่นทาสีพี่น้อง อ่ะช่วงนี้อยู่ในช่วงรอน้องข้าวทิพย์อยู่นะคะ อ่ะรอสักครู่นะคะโอ้ยมาแล้ว
อาจจะจุดมื้อนี้นะครับ
เพิ่นก็
ก็ขอให้เป็นน้องข้าว
เอฟ ซี บอกว่าอยากให้น้องข้าวทิพย์จุดตัวเลขโชคลาภให้นะคะ วันนี้นะคะ น้องข้าวทิพย์ก็เดินทางมา เพื่อที่จะจุดหวัดดีลูกหวัดดีค่ะ มาแล้วพี่น้องเจ้าของลูกกอกแมวตัวจริงตัวนี้
ถ่ายอยู่ถ่ายรูปมันที่ลืม
แม่นว่าปลาลำ
ดอกไม้ธูปเทียนนะ
เอาโทรศัพท์
อืม
ถ่ายรูปเลยโอ้ถ่ายแม่มันบ่โอ้
ก็ขอขอขอโชคลาภกับลูกกอกแมวนะครับ
อืม
สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ
สำหรับ ได้ลูกกอกแมวของคุณป้ารำ ครับ
ของลูกกอกแมวจะเป็นตำลาวในวันที่สิบสี่นะคะวันศุกร์
กับ ตอนนี้เดินทาง เพิ่นก็หมดแล้วนะครับเพิ่นก็บ่บ่ได้ปล่อยให้เด้อครับเด้อเอฟซี
กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
ค่ายมากนะครับอยากได้ลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ
ฝันดีบ่ปะ
ตอนนี้ก็ เหลือแค่รกแมวนะครับ
อ่าบ่ได้ฮอด
มา
หึ
ฝันรับ
อยากได้รกแมวนะ
บ่ เฮ็ด
หมื่นหมื่นเอ็ด
ครับเดี๋ยว นะครับเด้อแต่ว่าเป็นลูกกอกนะครับเด้อ
มันเอ็ด
ปล่อยอยู่บ่
เป็นรกแมวนะครับ
อ๋อ เอฟ เอฟ ซี บอกว่าอยากจะบูชา
หมื่นเอ็ด
หนึ่ง
<laughs>
สิบเอ็ดลูก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดก่อนเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอโชคลาภก่อนเนาะ
สำหรับวันนี้นะครับ
ขอโชคลาภจะฝากไปโอ้
ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ
บอกได้อมื้อนี้นะเอายกขึ้น
เมื่อวานเป็นวันพระนะครับ
ลงมาก่อน
มีคนที่อยากจะบูชาเอ่อลูกกอกแมวนะคะท่านผู้ชมเนาะ
น้องข้าวทิพย์ไปโรงเรียน บ่มีโอกาสได้เจอกันนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยติดต่อมาอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
แอดมินก็ได้เดินทางไปขอพรขอโชคลาภกับ คุณย่าสง่า สาวตาคนหน้านะครับคุณย่าสง่าก็ให้นะครับให้ โชคนะครับเมื่อวานนะครับ ตัวเลขของคุณย่าสง่าห้าศูนย์หก เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่มาติดตามตัวเลขแนวทางของคุณย่าสง่านะครับ
มาเด้อมื้อนี้เด้อ มื้ออื่นเนาะ
ครับ
มื้ออื่นเด้เนาะ
จะก็ตาม
ใช่แล้วค่ะ
ทางตำลาวของคุณย่าสง่า
สำหรับน้องข้าวทิพย์นะคะ
อืม ตำลาวพรุ่งนี้
เดินทางไป
วันศุกร์เป็นมื้ออื่น
ตำเล่า ค่ะแมน
อู้ดอกไม้เส้นเก็บมา
ตอนนี้นะครับ
อยู่ไสล่ะ
ปลับ แต่งคำหา
อยู่ไสล่ะไฟแรงน่ะอะ
โชคลาภ
อ่ะ
ผู้ใดเข้ามากับสาธุ
คนที่มีไฟอยู่ไหน
คนที่มีไฟอยู่ไหนคะมาสิ
เด้อ
อ่ะอ่ะไฟมีไฟมือนี่ <laughs> เอามันคือออนแอร์แถมันที่ใดอยู่บ่ลูก มันคือออนขันออนกับเปลี่ยนใหม่ซะแต่ลองเปิดเบิ่งซะก่อน
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับ
ไฟแรง ได้ไหม
กับลูกกอกแมวของคุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับตอนนี้นะครับ เอฟ ซีหลายๆท่านนะครับให้น้องข้าวทิพย์มาจุดให้นะครับ
โอ้ได้อยู่เนาะ
น้องข้าวทิพย์เพิ่นก็เดินทางมาเด้อครับเด้อเพราะว่าน้องข้าวทิพย์เพิ่นก็อยู่คนละหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็เสียสละมา จุดตัวเลขให้กับทาง เอฟ ซี นะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อไปตำลาวพรุ่งนี้นะครับในวันศุกร์นะครับ
เอาตัวมันลูกๆน่ะนะ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์
เอาลูกเอาตัวนี้
อืม
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
โอ้ไฟมาอ่อนมาแอะ
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอ
น่ะเด็ก
เอาเอาไป
โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ
ของเจ้าละอันนั้น
ท่านใดนะครับที่ยังไม่มีโชคนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้มีโชคนะครับ
อันนี้ของข่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะสำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามเนาะวันนี้ไฟมันจะแรงนิดนึง ไม่ไม่ใช่ลมแรงแหมมันเป็นไฟแรง <laughs> ลมแรง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับเอ่อ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาติดตามตัวเลขก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
อ๋อ
น้องข้าวทิพย์มาแล้วนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ลูกกอกแมวนะครับ ของคุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ ให้ไปตำลาวเด้อมืออื่นให้ตำลาวเนาะป้ารำเนาะ
อืม
ตำลาวก่อนคอยเอารัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สิบสาม
โอ้ย สิบสาม
สาม
โอ้ย
ฮะ
มื้อนี้สิบสาม
ขอโทษเด้อครับเด้อวันนี้วัน
อ๋อไม่ใช่ไอ้ตำลาววันที่สิบสี่ถูกแล้ว
แม่น
ตำละเออตำลาวที่สิบสี่
ครับ ครับก็เป็นวันดี
ก็พรุ่งนี้ค่ะ
อีกวันหนึ่งนะครับเด้อวันที่ สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ
เดี๋ยวให้มันมา
เพราะว่าเป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ผู้ใดยังไม่มีค้นรักนะครับก็ขอให้ได้พบคนรักด้วยครับเด้อท่านใดนะครับที่มีความรักอยู่แล้ว
โอ
นี่สอง
นะครับ ก็ให้รักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอให้รักกันตลอดปีและตลอดไปเด้อครับเด้อไป
สาธุ
กระทิบมีแล้ว
จากกันดนๆนะครับ
มีคนรักหรอบ่
สิโตคือสิได้ร้องเพลงมื้อนี้ นะ
หากคุณได้เข้ามากับสาธุนะครับ ในวันศุกร์นะครับ
คันเราว่าไปมื้ออื่นให้แม่ไปบ่ปัดสิบ่มื้อ
ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เป็นนักร้องวะครับน้องข้าวทิพย์
อืม
น้องข้าวทิพย์นะร้องเพลงเพราะ
อืม
สาม
มากเลยนะคะท่านผู้ชมร้องเพลงเพราะตั้งแต่เด็กๆเนาะปาร่ำเนาะนะคะเป็นคนที่เอ่อคนสวยแล้วก็มีพรสวรรค์นะคะ
ครับ ขอจากท่อนไหนอยู่บ่น้องข้าวทิพย์
แล้วก็อีกทางหนึ่งนะคะเพิ่นจะเป็นแบบ
จ้ะ
เพลง
ขอ
ซื่อ
น่ะที่มึงร้องว่าหัน
จากท่อนไหนอยู่บ่ครับ เท่ง
ฮะ
ที่มึงส่งมาให้แม่
อ๋ออันที่ที่สิร้องมือบ่
เออ
ครับ
อีละอ่ะต้นต้นต้นจักหน่อยบ่ดีบ่ลูก
ลอง
เสียงครุยใครในครวนแผ่วมา น้องสะอื้นฝืนน้ำตา จากนาได้ห้าหกเดือน บรรเลงนึกถึงเพลงที่เตือน ใจมันถูกใครเชือนเหมือนเตือนให้กลับสุพรรณ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอา เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ <laughs>
ก็ขอ <laughs> ก็ขอให้น้องข้าวทิพย์นะครับ ไปแข่งขันก็ขอให้ได้ชนะเลิศเด้อน้องข้าวทิพย์เด้อ
ค่ะ พรุ่งนี้แข่งขันอะไรคะ
โอ้มื้ออื่นนั่นร้องเปิดบ้าน Open House โรงเรียน
โอ้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ
ไปเบิ่งอยู่มื้ออื่น
ไปมีแต่เด็กน้อย
แล้วก็ไปแล้วเขาบอกว่าด่าเด้เขาสิไปแข่งเกม
หมอว่าก็สิไปอยู่แล้วหมอว่าแข่ง
เออเราสิไปแข่งหยังเกาะ
มื้ออื่นหมอว่าบ่อยู่หมอว่าหมอสิไปแข่งอัน
เขาสิไปแข่งหยังเกาะ
เขาได้เขาได้เข้าทุกฐานเกมนั้น มันมีแปด
ตัวนี้นั่นแม่มึงเอาแล้ว
อืม
มันให้แปด
ก็มันก็สิอันนั้นเนาะเจ้าก็สิได้ตัวใหม่ไปเนาะนะคะ
เออ
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นจะบูชาไปแล้ว มันก็จะเหลือแต่
แต่ว่าให้ตัวนี้เด้อตัวอายนี่
อ๋อค่ะค่ะ เอฟซีจะบูชาไปนะคะ
ตัวนี้น่ะเพิ่นเอาแล้ว เพิ่นโอนเงินมาให้แล้วนะ
ค่ะก็เหลือก็คือไม่เหลือแต่จะหมดเลยเนาะ
บ่ จะหาทุกเฮาสิเอาไสบาดนี่
จะหมดแล้วไม่มีค่ะอ๋อบ่บ่เป็นหยังนะเดะเหลืออยู่เดะเพิ่นก็อยู่นี่ละเพิ่นไปแต่ตัวซื่อๆไปแตะกายใจเพิ่นยังอยู่นี่อยู่
เอาเอาตัวนี้ เนาะ ปล่อยตัวปล่อยตัวนี้พอดีไปเสียค่าเทอมมื้ออื่นนี่นะ
ค่ะ น้องข้าวทิพย์ตัวไหนลูก
อันไหนจ้ะ
ได้เลขอะไรคะ
นี่ตัวนี้
สามสี่จ้ะ
สามสี่นะคะท่านผู้ชม
สุดท้ายยังบ่เห็น
อืมอ่ะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูชัดๆนะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะคะ
โทรเอามาพี่ เพิ่นให้ เดี๋ยวนี้แฮ่งรู้แฮ่งแต่ไปเกาะไปเกี่ยวอยู่นั่นน่ะ
อ๋อได้แล้วนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชมมาแล้วนะคะ สามสี่
อ้ายไงปลาล่ำว่าจะปล่อยอ้ายไงน้อง
มาแล้วนะคะ
น้องยังก็ปลาล่ำ
นำมา
นำมา
น้องนำมานะครับ
บัดนี้น้องนำมาสิได้นำไปพุ่นเด้อหา เอฟ ซี บัดนี้
ครับ
<laughs>
นำมาบอกว่าอยู่กับปลาล่ำนี่ปลาล่ำรวยแล้วเพิ่นอยากไปหาอีกผู้นึงบัดนี้เพิ่นสิบูชาต่อก็ขอให้ผู้ที่บูชาต่อไปเนี่ยน้องนำมาเนี่ยขอให้โชคๆมันหมานนะคะการค้าการขายก็ขอให้ร่ำให้รวยขอโชคลาภก็ขอให้แตกสามโตเนาะป้าเนาะ
อืม จ้า
สาธุเด้อพี่น้องน้องนำมาสิไปแล้วเจ๊ตังสิบ่เห็นแล้วเนาะบาดนี้ <laughs> จะได้
<laughs>
เอฟ ซี ท่านใดนะครับ
แต่เหลือแต่พารวยนี่แหละพารวยเขาก็นำคุมื้อคุมื้ออยู่
อยากจะบูชานะครับ ปลาล่ำมันจะปล่อยอายไงน้องนำมานะครับ
อ่ะบัดนี้พารวยนี่คืออันเพิ่นบ่ปล่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาแล้ว
ครับ
มันเออ มันก็โอนเงินมาแต่มื้อมันถือ
นะ ค่ะ
อยู่เอ้าได้สามหมื่นเพิ่นว่าได้สอง
อืม
สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลข
หมื่น
เพิ่นได้หลาย
โชคลาภนะครับให้ไปตำลาวพรุ่งนี้นะครับในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพิ่นเขียนให้นะครับ
เออนี่ให้เพิ่นถ่าย
อ่ะสำหรับ
สามสี่
เอาก็
วันนี้ก็ขอให้
แปดนะครับ
เอฟ ซี
สาม สาม นะครับ และสี่แปดแปดสี่นะครับ
ลูกกรอกแมวนะคะท่านผู้ชมตัวเลขของลูกกรอกแมวนำมาพารวยสำหรับนำมานะคะวันนี้คือจะให้เป็นงวดสุดท้ายที่อยู่กับป้าลำนะคะต่อไปจะมีแต่น้องพารวยแล้วก็น้องแมวนะคะจะเหลืออยู่สามกอกนะคะเพราะว่าเอ่อนำมานี้ เอฟ ซี ได้เอ่อขอบูชาต่อจากป้าลำนะคะจะไปอยู่ที่อื่นนะคะถ้าไปอยู่ที่อื่นก็คือขอให้มีโชคขอให้มีลาภนะคะขอให้มีโชคลาภนะคะก้อนโตนะคะ
ถ้าขายก็
ค้าขายหงายมือก็ให้ค้าขายหงายคล่องนะคะเงินไหลนองทองไหลมาเนาะป้าเนาะ
เออ ค่ะ
อ่ะสาธุสาธุวันนี้ขอนำมาพารวยนะคะเป็นเอ่องวดสุดท้ายของน้องนำมาขอสามตัวแตกสามสี่แปดตัดเลทน้ำเด้อพี่น้อง
อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเดี๋ยวขอพรุ่งนี้ก็ขอให้มีโชคนะครับขอให้แตกสามตัวเด้อครับเด้อท่านใดนะครับที่มีความทุกข์นะครับก็ให้หายทุกข์นะครับท่านใดมีความสุขอยู่แล้วก็ให้ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อครับเด้อ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์พี่น้อง
เป็นเดือนแห่งความรักนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็เป็นเดือนสิริมงคลอีกเดือนหนึ่งนะครับอ่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้พบแต่ความรักความสุขนะครับสาธุเด้อครับเด้อ
อย่าลืมตัดเล่นนะคะท่านผู้ชมสามสี่
ขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม
สี่สาม สามแปด แปดสาม สี่แปด แปดสี่ เฮงๆรวยๆนะคะ
คุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ
ปลาล่ำน้องข้าวทิพย์จ๋าขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ให้นะครับชัดเจนมาก ขอบคุณค่ะสี่ แปด
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
แปด สาม สี่นะครับ
ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ก็ขอย้ำนะคะกับ เอฟ ซี นะคะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ